สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับรายการ
ทำได้ง่ายจัง
และวันนี้นะครับ พวกเราก็จะมาสาธิตวิธีการทำยาหม่องครับ
ยาหม่อง
เอาละครับ เรามาดูส่วนประกอบของยาหม่องกันดีกว่าครับ
ก็ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ วิธีการทำยาหม่องนี่ง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถไปทำเองที่บ้านเลยก็ได้นะคะ
คือเธอเป็น MC หรือเปล่า
เอาค่ะเอาเราก็เริ่มมันก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ใส่วัสลีนลงไปในหม้อที่
วัสลีนนะคะ
น้ำกำลังเดือดนะครับ
ใส่ไปเลยค่ะ
ใส่ไปเลย
<laughs> แล้วยังไงต่อนะคะ
แล้วก็คนให้มันละลายนะครับ
แล้วก็
คนให้ละลาย
คนค่ะคนค่ะคนค่ะคนคนค่ะ
คนยังไงดีล่ะ
คนไปให้มันละลายก่อนนะคะ ก่อน
คนให้ละลาย
มีน้ำมันละกำอยู่
จะพูด
อันนี้น้ำมันการพู
ตอนนี้นะครับวัสลีนก็ได้ละลายกลายเป็น น้ำเหลวๆแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ
ใส่พาราฟีนนะคะย้ำนะคะว่าขอให้เป็นพาราฟีนค่ะเพราะพาราเซตามอลใช้แทนไม่ได้นะคะ แล้วก็แกะ
ก็แกะ ใส่
แล้วเราก็
เทลงมา
โปกลงไป
แล้วก็คนให้เข้ากับวัสลีนนะครับ
คนให้เหลวเป๋วเป็นน้ำเดียวกัน
น้ำเดียวกัน เนื้อเดียวกัน
จริงๆแล้วถ้าสะดวกนะคะก็ควรจะใช้แบบว่าเตาที่เป็นเตาแก๊สก็ได้แต่ว่าอันนี้เราแบบไม่ค่อยสะดวกนิดนึงเราแต่ว่าเราก็สามารถมาแบบ
มีกันได้เลย
เหลวยังคะ
ยัง
เขาเรียกคำนิยามท่านเดี๋ยว
เอาละครับ ตอนนี้พาราฟินของเราก็ได้ละลายรวมเข้าไปในวัสลีนแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ใส่
การบูลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะเขาซีนมาอย่างดีค่ะ
ของที่ดีจริงๆนะครับ
ใช่เห็นไหมคะ2ชั้นค่ะ
นำเข้ามาจากคลองหลอดนะครับของ
ค่ะ
พวกนี้
อ๋ออย่างนี้นะคะเราหาซื้อได้ตามร้านวิทยาศาสตร์ทั่วไปเลย
อย่างเช่นศึกษาพันธ์นะครับ
ใส่ลงไปการบูนแล้วก็คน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 
ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน
ขณะนี้พอนะคะเราใส่ เพปเปอร์มินต์
เพิ่มความสดชื่นให้กับยาหม่องของเรานะครับ
แกะให้หน่อยได้ไหมคะ
คือแบบ
โอเค ค่ะมาเดี๋ยวดิฉันคนให้นะคะก็หน้าที่ใช้แรงอย่างนี้ก็เหมาะกับคุณอามมากเลย
พักก่อนนะ ตอนนี้การบูนของเราก็ได้ ละลาย
และขั้นตอน
ผสมพร้อมกันแล้วนะครับ
ค่ะหลังจากที่
ขั้นตอนต่อไปก็คือ
ละลายแล้วเราก็มาใส่เปเปอร์มินต์กัน
เปปเปอร์มินต์ใส่เพื่อความสดชื่นของยาหม่องของเรานะครับ
ไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะเทไป คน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 เมื่อคนเข้ากันแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นเมนทอลให้ความเย็นสดชื่น ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะมันก็จะเป็นเกล็ดๆหอมมาก
เตะ
แล้วล่ะ เมนทอลของเราก็ได้ละลายไปผสม
ละลายหมดแล้วนะครับ
ใช่เราก็จะใส่อบเชย
อบเชย
สีก็จะออก
หลาย คนจะคิดว่าอบเชยเนี่ย จะเข้าไปอยู่ในกับข้าวใช่ไหมครับแต่สามารถใส่มาในยาหม่องได้นะครับ
ก็สีก็จะเป็นเหลืองๆนะคะ แป๊บนึงนะคะเขาซีลมาอย่างดีจริงๆ ค่ะหลังจากที่เมนทอลได้ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้นะคะเราก็จะทำเป็นกลิ่นอบเชยแต่สามารถใช้สมุนไพรอย่างอื่นแทนได้นะคะ
อันนี้คือหัวใจหลักของยาหม่องของเราเลยก็จะออกสีเหลืองๆอย่างนี้เราก็ใส่ลงไปจ้าลงไปก็จะมันๆนิดนึง มานิดนึงคล้ายๆน้ำมันมะกอกที่ใส่หัว
เอาละครับ ตอนนี้ผสมเข้ากันอย่างลงตัวแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ
น้ำมันเชียว น้ำมันเชียว
น้ำมัน เชียว
ใส่ลงไปเลยค่ะน้ำมันเชียวชื่อไม่ค่อยคุ้นนะคะ
น้ำมันเชียวนี่คล้ายกับน้ำมันไดเกียวหรือเปล่าครับ
น้ำมันไดเกียวหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ค่ะอันนั้นไว้ใส่กับรถค่ะ
อ๋อครับ
ไม่สามารถสูดดมได้และขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่น้ำมันกลาน
ก้านพลู นะครับ พอดีแบบพิธีกรแบบภาษาไทยยังไม่แข็งแรงคือ
ค่ะต้อง
เพิ่งจะกลับมาจากอังกฤษมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
sorry ด้วยนะคะ
ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ
ก็จะดึงออกไป ได้แล้ว ใส่ไปชู
ก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมครับ
กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ นะขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราจะ ใส่ น้ำมันละกับ
ครับ
ทุกอย่างจะมันๆหมดเลยนะคะ ก็รอน้ำคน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 เข้ากันแล้วเราก็ จัดน้ำมันละกลับไปสัก ขวดเลย
ขวดเลย
ปรับเขาให้ ใส่ไป คนเลยค่ะคุณน้ำคนเลยค่ะศิลปะมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
คนในการคนนะครับก็ต้องคนไปในทางเดียวกันนะครับเพื่อที่ส่วนผสมที่จะได้เข้ากันอย่างลงตัว นะครับตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างก็
แล้ว เข้ากันเรียบร้อย
ได้ผสมกันอย่างเรียบร้อย ทุกอย่างแล้วนะครับ
ค่ะ ก็รอไปสักพักหนึ่ง
ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างก็เข้ากันอย่างลงตัวแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเท ยาหม่องของเราใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ ครับ
ไปเทนะคะร้อนนะคะ
อุ่นจังค่ะ ไม่ถึงกับร้อนมากก็
นะครับ ตอนนี้ก็ได้เทส่วนผสมไปใส่ในภาชนะเรียบร้อยแล้ว ปิดฝา
ตั้งวันนี้โชว์คุณผู้ชมนะคะ และเราก็จะได้ หน้ายาหม่องนะคะ ที่เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันแห้งแล้วแข็งตัวแล้วเราก็จะได้เป็น
ยาหม่องสามารถใช้ได้จริงนะครับ
ใช้ทานะคะแมลงสัตว์กัดต่อยทาได้หมดเลยทุกอย่างและ ต้นไม่กลิ่นสมุนไพรอีกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ
รายการ
ทำได้ง่ายจัง
ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
แล้วฉันก็ได้รู้ว่าเธอนั้นสำคัญมากเพียงไร และฉันความรู้สึกช้าเพราะว่าตอนนี้เธออยู่แสนไกล คิดถึงเธอทุกครั้งฉันยังคง